มาดูกันต่อครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราพูดถึงพารามิเตอร์ต่างๆที่ อยู่ในส่วนของลูกคลื่นไซน์ หรือลูกคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นค่าสูงสุดค่า peak to peak นะค่า Emax ค่า peak to peak นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงค่าชั่วขณะ นะก็คือแรงดันหรือกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ มันจะไม่เหมือนไฟฟ้ากระแสตรงนะหรือ direct current ซึ่งเช่นเราวัดเอามิเตอร์หรือเอาออสซิลโลสโคปเนี่ยเครื่องมือวัดไฟฟ้าไปวัดไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย อย่างเช่น วัดถ่านไฟฉาย 1.5 โวลต์ 1.5 โวลต์มันก็จะเป็นกราฟ เส้นตรงนะฮะเวลาผ่านไปกี่นาทีกี่วันกี่เดือนกี่ปี ถ้าถ่านมันยังไม่ low นะ คือมันยังคงมีไฟ 1.5 โวลต์สมมติว่า 1.5 โวลต์รูปคลื่นมันก็จะตรงเพ้งอย่างนี้เลย 1.5 โวลต์ไปเรื่อยๆ แบบนี้ นี่ก็เรียกว่าไฟ direct current นะครับ DC แต่ไฟฟ้ากระแสสลับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา t หรือโอเมก้า t หรือมุมเซตาคือแกน x ถ้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่าของรูปคลื่นค่าของกระแสค่าหรือค่าของแรงดันมันก็จะไม่คงที่มันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลา ดังนั้นครับในตัวอย่างนี้เขาจะพูดถึงว่า เขาอยากจะรู้ว่าถ้าเวลาผ่านไปประมาณสัก อันนี้เขากำหนดชัดเจนเลยว่า เมื่อเวลาผ่านไปที่มุมเซตาเท่ากับ 30 องศา อยากทราบว่าที่มุม 30 องศาเนี่ย แรงดันไฟฟ้าชั่วขณะมีค่าเท่ากับกี่โวลต์ซึ่ง ในตัวอย่างนี้ นะครับเขาให้ค่า Emax คือ 4 มีค่าเท่ากับ 4 โวลต์มาอ่ะว่ากันเลยครับ วิธีทำนะคำนวณง่ายๆเลยครับ วิธีทำ สำหรับข้อนี้ สมการชั่วขณะ นะก็คือ มีสมการว่า ET นะมีสมการว่า EM นะ sin เซตา อันนี้ทำไมผมเขียนว่าเซตาเลยครับเพราะว่าเขากำหนดมุมเซตามาให้นะครับไม่ได้กำหนดเป็นโอเมก้าถ้าเป็นโอเมก้ามาเราก็แทนด้วยโอเมก้าหรือกำหนดเวลาคือตัว t มาเราก็ใส่2 pi ft นะครับหรือโอเมก้ามาแต่ข้อนี้ง่ายมากเพราะว่าเขาให้มุมมาเห็นไหมให้มุมมาแล้วก็ให้ค่า peak มานะคือ Emax เพราะฉะนั้นครับทุกอย่างคือการแทนค่านะ ถ้าพวกเรามีเครื่องคิดเลขพวกเราก็กดเครื่องคิดเลขได้เลย นะแต่ถ้าผมนะผมไม่ใช้เครื่องคิดเลขผมก็จะใช้สามเหลี่ยมครับ นะสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้ 2 อันนี้2นะแบ่งครึ่งนะครับนี่มุมฉากอันนี้ก็ต้อง 1 เห็นไหมด้านนี้ 2 ด้านนี้ 2 อันนี้1บวก1ก็2นั้นตรงนี้คือมุมเท่าไหร่ ตรงนี้คือมุมเท่าไหร่ ปรากฏว่าตรงนี้คือมุม 60นะครับตรงนี้คือมุม 30 องศา เพราะฉะนั้น ไซน์นะฮะไซน์ของมุม 30 องศาเท่าไหร่ครับ นี่คิดไว้ก่อนเลยนะไซน์30 องศาเนี่ยทบทวนคณิตศาสตร์ด้วยนะครับไซน์คือข้ามฉาก ข้ามคือ 1 ฉากคือ 2 ก็เท่ากับ1ส่วน2หรือ 0.5 นะทดเก็บไว้ในใจ แต่พวกเราไม่เป็นไรนะหลายๆวิทยาลัยหลายๆที่เขาให้ใช้เครื่องคิดเลข แต่ผมไม่ใช้เครื่องเลขนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ET ที่มุมเซตาครับที่ นะมุมเซตาเท่ากับ 30 องศา เนี่ย30 องศาให้มาเป็นดีกรีเลยนะครับ บางที่เขาให้มาเป็นพายส่วน 6 นะ เนี่ยอันนี้เราต้องแปลงพายส่วน6ให้เป็น 30 องศา ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าแปลงไปแปลงมายังไงเนี่ยองศาเป็นเรเดียนเรเดียนเป็นองศาเนี่ยก็กลับไปดูคลิปแรกของวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของมุมนะผมทำคลิปไว้ประมาณไม่กี่นาทีดูแป๊บเดียวเข้าใจเลยนะครับ แต่อันนี้เขาให้มาเป็น 30 องศาเป็นดีกรีเลยครับ เพราะนั้นแทนค่าอะไรครับที่มุม 30 องศาเพราะนั้น ET นะครับ นะก็จะเท่ากับ EM นี่ไง แทนค่าเลยครับก็คือ 4 โวลต์ 4 ไซน์ 30 ครับ ก็จะเท่ากับ 4 ไซน์30 ก็คือ 0.5 ก็คือคูณด้วย 0.5 ก็คือเท่ากับ 2 โวลต์ นี่ก็คือคำตอบครับง่ายๆ แค่นี้นะครับง่ายๆจริงๆ แต่พวกเราง่ายกว่านี้อีกครับ ตรงที่พวกเราสามารถที่จะใช้เครื่องคิดเลขได้นะก็กดไซน์30 ไปเลยครับ ได้ไซน์30 เท่ากับเท่าไหร่ล่ะได้ 0.5 นะกดไซน์30 คือ 0.5 ไง นี่30 องศาใช่ไหมข้ามฉาก ก็คือ1ส่วน2 0.5 ได้เท่ากับ 0.5 แล้วก็คูณกับค่าสูงสุดได้คำตอบมาง่ายๆเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ตัวอย่างที่ 1 ก็เป็นการพูดถึงการหาค่าแรงดันไฟฟ้าชั่วขณะ ที่กำหนดเขาที่โจทย์เขากำหนดมุมเซตามาให้ถ้าแบบนี้ง่ายเลยนะครับเอาละครับตัวอย่างต่อไปจะเป็น ลักษณะที่เขาไม่ได้กำหนดมุมเซตามาให้ อาจจะกำหนด t มาให้ แล้วเราจะคำนวณค่าแรงดัน หรือกระแสไฟฟ้าชั่วขณะได้ไง ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวอย่างนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ